เป็นคนกาฬสินธุ์สารคามครับ
20 วิ
โอเค สุดท้าย
มองกล้องได้ครับ มาแล้วเรียบร้อยครับ ตื่นเต้นดีใจจริงๆ และตอนนี้เนี่ยเราได้แพร่ภาพสดนะ ผ่านทางแฟนเพจลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก อุ้ยทำไม FC เยอะจังเลย อันนี้เรื่องจริงนะฮะ ขอต้อนรับนะครับสามศิลปินสังกัดฮักดีเรคคอร์ดนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห วันนี้ต้องบอกเลยว่ามากันสามศิลปินนะครับ ทั้งจ่าส่ง ร็อคออนซอน เอ็มเอ็ม ณัฐวัฒน์ แล้วก็กั๊ตกุมภา คุณผู้ชมผมบอกเลย วันนี้ใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดตอนนี้ โอ้โห นี่หล่อๆ ทั้งนั้น <laughs> กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะ ตอนนี้เราแพร่ภาพสดนะ ผ่านทางแฟนเพจลูกทุ่งเน็ตเวิร์กเรียบร้อย คืออย่างนี้คุณผู้ฟัง ถ้ามีคำถามอยากจะพูดคุยกับสามศิลปินนี้ ที่มาที่ไปแล้ว เฮ้ย มาเป็นศิลปินสังกัดฮักดีเรคคอร์ดได้ยังไง ส่งข้อความมาถามได้ SMS 4221945 LINE แอดก็ส่งมาได้ หรือ อุ๊ย ตอนนี้คนดูเยอะมากเลยนะ
มันมีสองจอ
อันนี้ผมบอกเลยนะฮะ กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ เอ้า แต่ว่าแน่ๆ เดี๋ยวผมปูพื้นก่อน คุณผู้ฟังครับ สามศิลปินสังกัดฮักดีเรคคอร์ด ทั้งจ่าส่ง ร็อคออนซอน คุ้นหน้าคุ้นตานะคนนี้นะฮะ เอ็มเอ็ม ณัฐวัฒน์ แล้วก็กั๊ตกุมภา คือหลายคนเนี่ยอาจจะคุ้นๆ จ่าส่ง เจ้าของเพลงเมื่อสักครู่ได้ฟัง ไปเลยแย้ ไปเลยแย้ แอะแฮะนะ แต่ที่แน่ๆ ทั้งสามคนมาพร้อมกับเพลงใหม่นะครับ คุณผู้ฟังอยากจะได้ยินเสียงแล้วแหละ เอ้า แนะนำตัวทักทายสวัสดีอย่างเป็นทางการก่อน เริ่มต้นอาจารย์จ่าส่งหน่อย จ่าส่งแนะนำตัว
สวัสดีครับ
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อย เอาสิ ใครเป็นใคร
ผมจ่าส่ง ร็อคออนซอน วันนี้มากับซิงเกิลใหม่ล่าสุด ฮักดีเรคคอร์ดนะครับ นั่นคือเพลงลูกวันศิลป์ ลูกวันศิลป์ แต่เมื่อกี้ไปแล้วแย้ใช่ไหม ฉีกแนวเลย แนวออกเพื่อชีวิต แนวออกเพลงสร้างสรรค์นิดๆ หยิกแกมหยอก ลูกวันศิลป์ ลูกวันศิลป์ครับผม
โอ้ นะ เอาคนต่อมา คนต่อมาเชิญ
สวัสดีครับ ผมเอ็มเอ็ม ณัฐวัฒน์ ฮักดีเรคคอร์ด เจ้าของผลงานเพลง มักสาวกะเทย กราบสวัสดี FC แฟนคลับลูกทุ่งเน็ตเวิร์กด้วยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมกั๊ตกุมภา ฮักดีเรคคอร์ดครับ เจ้าของผลงานเพลงขี้ข้าบ่กล้าเว้าครับผม
นี่ทุกคนคือทั้ง 3 คนที่เขามีเพลงผลงานใหม่ล่าสุดเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
เริ่มเดี๋ยวเราจะไล่เรียงอย่างนี้นะฮะคุณผู้ฟังครับผมเท้าความสักนิดนึงก่อน จุดเริ่มต้นของการเป็นนักร้องหน้าใหม่ โดยเฉพาะจ่าส่ง จ่าส่ง <laughs> จ่าส่งคือนักร้องหน้าใหม่จริงหรือเปล่า
วันนี้มาเป็นป๋าแล้วกัน
อ๋อเหรอ
ขอเป็นป๋าดันแล้วกัน
พูด
มันนานมาก มันนาน มันนาน
พูดใกล้ๆ
มันนานเกิน มันนานเกินแล้ว
มันนานเกิน
ถ้าย้อนไปไล่แย้ เมียหาว ถึงชั่วก็เพราะเธอ แคร์ขายมุก ยุคโบราณ ยุคอนาล็อก
อ๋อเหรอ
มาสู่ยุคดิจิตอลแล้ว ขอดันน้องๆแล้วกัน
อ๋อ
ไปไล่แย้มาดันน้องๆ ขอเป็นป๋า
คือ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบคุ้นหน้าคุ้นตาคุ้นกับเพลงของจ่าส่ง อุ้ย ไปไล่แย้นี่ประมาณกี่ปีอะ เท้าความคุยหน่อย
โอ้ย เบาๆ 10 กว่าปี 10 กว่า
10 กว่าปี สังกัดตอนนั้นอยู่สังกัดไหน
ชัวร์ ชัวร์ออดิโอ
อ๋อ นี่
จนมาเป็นชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์
นี่เขาศิลปินสังกัดชัวร์นะ
ประมาณนั้น ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากนี้คือปัจจุบันก็มาอยู่กับฮักดีเรคคอร์ด
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
นะฮะ เอา MM หน่อย MM ครับ มาร้องพงร้องเพลงได้ยังไง ไหนเล่าให้ฟังหน่อยอ่ะ พี่ๆเพื่อนๆจะได้รู้จักหน่อย
เมื่อก่อนครับ เมื่อก่อนก็เคยอยู่กับอาจารย์สวัสดิ์สารคาม
ครับ
อยู่ค่ายอาจารย์สวัสดิ์มาก่อน
อ่าฮะ
แล้วก็มาเป็นศิลปินที่ฮักดีเรคคอร์ด เป็นโปรดิวเซอร์ด้วย
อ๋อเหรอ
เบื้องหลังนะครับ
อ๋อ เออ
เบื้องหลังของน้องนิวมุกดา แล้วก็ศิลปินทุกๆคนที่ฮักดีเรคคอร์ดนะครับ
อ๋อ เป็นโปรดิวเซอร์
ครับ
โอ้ นี่ไม่ธรรมดานะเนี่ยอ๋อ
เบื้องหลังด้วย
เป็นเบื้องหลังมาก่อนนะ พี่ MM นะฮะ อ่ะ กระเถิบมาหน่อย พี่กัสกุมภา พี่มาเป็นศิลปินนักร้องได้ยังไง ยังละอ่อนอยู่เลยนะเนี่ย
ครับ
ดูจากใบหน้านี่ เฮ้ย คนนี้อ่อนสุดไหมจ่าส่ง
ใช่ครับ
น้องล่า อ่อนสุดเลยนะ น้องล่า
น้องล่า น้องล่า
ไส้หล่า
กำลังอ้อ
อ๋อ น้องกัสอายุเท่าไหร่น้องกัส
เลข 3 แล้วครับ
อ๋อ เลข 3 อู้ แต่หน้าเด็กมากเลยอ่ะ เออ อ่ะ ไหน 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 มาเป็นนักร้องได้ยังไงครับ
ก็คือเริ่มต้นไปรู้จักกับผู้จัดการตั้มอนุชาครับ เป็นผู้จัดการของพี่นิวมุกดา
ครับ
นะครับ ก็อยากชอบร้องเพลงอยู่แล้วครับ ผู้จัดการตั้มก็แนะนำให้มารู้จักกับนายห้างฮักดี เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วครับ ก็เลยเข้ามาเป็นนักร้องฝึกหัด แล้วก็มาทำงานช่วยนายห้างก็คือเป็นกราฟิกครับ กราฟิกดีไซน์อยู่ที่ฮักดีเรคคอร์ดครับ
อ๋อ เรื่องราวเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
เอ๊ะ แล้วโทษทีฮะ ฮักดีเรคคอร์ดนี่เขายังรับศิลปงศิลปินเพิ่มเติมไหม นายห้างเขาใจดีไหม
ใจดีมากครับ
ฝากสักคนได้ไหมเนี่ย
ได้เลยครับ
ได้เลยครับ ได้เลยครับ
คือต้องบอกอย่างนี้ว่าฮักดีเรคคอร์ดเนี่ยเป็นค่ายเพลงที่เขาเปิดโอกาสเหมือนกันใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
ให้กับศิลปิน ถ้าเกิดว่าน้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ สนใจอยากจะเป็นศิลปินบ้าง ต้องทำยังไง ให้พี่ MM แนะนำหน่อยพี่ MM
ก็ติดต่อมาทางเฟซบุ๊กนายห้างฮักดีเรคคอร์ดนะครับ
เขาใจดีเนาะ
ก็แฟนเพจด้วยครับ ใจดีครับ ถ้าอะไรนะ มีคอนเซปต์ฮักดีอยู่อะไรนะ อะไรนะ
ฮักที่ดีต้องฮักดีเรคคอร์ด
ประมาณนี้ครับ
โอ้ เขามีสโลแกนนะ
สโลแกน สโลแกนนะครับ
ฮักที่ดี คุณผู้ฟัง ต้องฮักดีเรคคอร์ด
ใช่
เขามีเพจเปิดอะไรครบถ้วนนะ
ใช่
ใช่ครับ
เข้าไปดู เข้าไปดูได้นะครับ พูดถึงผลงานเพลงล่าสุด นี่ อุ๊ย แต่ต้องเท้าความอย่างนี้ บางคนอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ แต่ละคนนี่เป็นคนจังหวัดไหนอะไรยังไง อาจารย์ส่งเป็นคนจังหวัดไหนฮะ
ผมอยู่อำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อ๋อ ทักทายส่งภาษาชาวร้อยเอ็ดหน่อย เขาฟังอยู่เยอะ
อ๋อ ฟังได้ทั่วโลก ทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศ ทั่วโลก
เพราะว่าเน็ตเวิร์กด้วยใช่ไหม
ถูกครับ
ต้องข่อยเป็นคนร้อยเอ็ดเด้อ อีพ่ออีแม่ครับ
<laughs> ส่งแล้ว ส่งแล้ว
ประมาณนั้น
เอ็มเอ็ม จังหวัดไหนครับ
ผมเป็นคนร้อยเอ็ดครับเหมือนกัน
อ๋อเหรอ
บ้านใกล้ๆ พี่จ่าส่ง
อ๋อ
เป็นคนอำเภอโพนทองครับ จังหวัดร้อยเอ็ด ทักทายพี่น้องกำลังฟังลูกทุ่งเน็ตเวิร์กตอนนี้นะครับเด้อ อย่าลืมขอเพลงมักสาวกะเทยนะครับ
เริ่มแล้ว เริ่มเข้าท่าแล้วนะ เอาละ เอาละ กั๊ตกุมภาเป็นคนร้อยเอ็ดไหมฮะ
กั๊ตเป็นคนกาฬสินธุ์ครับ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ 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 อ่ะ ทักทายชาวกาฬสินธุ์หน่อย
ครับ มาเด้อครับ พี่น้องลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกท่านนะครับผม กั๊ตเป็นคนอำเภอยางตลาด จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์ไม่ใช่
โอ้ย จังหวัดกาฬสินธุ์
โอ้ งงอยู่เนาะ
อันนี้มุก มุก
อ๋อ มุก
เพราะว่าอยู่กับคนร้อยเอ็ดไง
มุก มุก โอ้
จ่าส่งคนร้อยเอ็ด เอ็มเอ็มก็ร้อยเอ็ดนะ กั๊ตกุมภากาฬสินธุ์
ใช่ครับ
ยางตลาดร้อยเอ็ด
อ๋อ
อยู่ใกล้ร้อยเอ็ด
ยางตลาดกาฬสินธุ์
แต่ว่าถ้าเกิดว่าพูดถึงฮักดีเรคคอร์ดนี่อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ครับ
อ๋อ เอาเข้าเรื่องเลยแล้วกัน พูดถึงโปรเจกต์นี้ นี่คือการมาเป็นศิลปินสังกัดฮักดีเรคคอร์ด จ่าส่ง ผมถามหน่อย
ครับ
จ่าส่ง เล่าให้ฟังหน่อย มาทำเป็นเพลงใหม่ล่าสุด ลูกวันศิลป์นี่มันเกิดขึ้น เริ่มต้นได้ยังไงจ่าส่ง
มันเกิดขึ้น เพราะว่าเรากับนายห้างเนี่ยรู้จักกันอยู่แล้ว เห็นกันอยู่แล้ว เราก็เลยอยากเสนอว่า เอ้ย น่าจะมีเพลงสักเพลง อยากทำร่วมสักเพลง เพราะว่าเห็นฮักดีเรคคอร์ดเนี่ยเขาทำงานเพลงมาดี เราก็อยากแบบอยากมีผลงานกับเขาบ้างอะนะ ก็เลยขอสักเพลงนะนายห้าง ก็รู้จักกันอยู่แล้ว เอาสิพี่ ทีเนี้ยคนเนี้ย เอ็มเอ็มเนี่ย
เอ็มเอ็ม โปรดิวเซอร์
เป็นคนหาเพลง หาพล็อต หาเรื่อง ว่าจะเอาอะไรดีมาให้จ่าส่งร้อง จะเอาแบบไหนดี เขาไปแหละเป็นคนบงการ เป็นคนคิด
อ๋อ
เป็นคนคิด
คนบงการด้วย
คนบงการว่า เฮ้ย ต้องลูกวันศิลป์นะพี่ ลูกวันศิลป์มันดื้อ มัน
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อะไรอย่างเงี้ย
หยุดก่อน แล้วลูกวันศิลป์มันคืออะไร เอาคนภาคกลางบางทีเขาไม่รู้ไง เออ เขาคืออะไร แล้วมันมาเป็นเพลงนี้ได้ยังไง เออ
ถ้าภาคกลางเนี่ยเนาะ ลูกที่แบบดื้อสุดๆ แบบเลี้ยงยาก แล้วก็พูดง่ายๆว่าพูดยากอะ แบบเว้ายากปากเปียกอะ เอาพูดง่ายๆว่า ลูกเกเรอะ เกเร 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 เกเร
คือลูกวันศิลป์
ลูกวันศิลป์เนี่ย หัวแข็ง หัวดื้อ
อ๋อ
แล้วก็ประมาณว่าติดยาด้วยนะ
โอ้